สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่งาน ICT Contest Festival สองพันเก้า นะครับ หรือว่างานมหกรรมการประกวดเทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารแห่งประเทศไทยครับ ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ หกถึงแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ครับ ณ Royal Paragon Hall ชั้น ห้า ศูนย์การค้าสยามพารากอน ในงานนี้นะครับ มีการแข่งขันความสามารถทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศของเยาวชนไว้มากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการแข่งขันพัฒนาโปรแกรมคอมพิวเตอร์แห่งประเทศไทย หรือ National Software Contest แน่นอนครับว่าการแข่งขันระดับประเทศเช่นนี้นะครับ เราจะได้เห็นโปรแกรมอะไรที่เจ๋งๆแน่นอน และเราก็ไม่พลาดที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านครับ เกมแรกครับเกมรามยุทธครับ ถือเป็นเกมหนึ่งที่สุดยอดจริงๆครับ เพราะว่าการันตีด้วยรางวัลชนะเลิศ ในการแข่งขันโปรแกรมเพื่อความบันเทิงระดับนิสิตนักศึกษา ที่แอบกระซิบมาด้วยครับว่าเกมนี้เตรียมทำออนไลน์ให้พวกเราได้เล่นกันแน่นอน แต่จะเป็นเมื่อไหร่ไม่ได้บอกไว้ครับ เกมนี้เป็นเกมแนว strategy ครับ หรือเกมวางแผน โดยหยิบเอาในเรื่องของรามเกียรติ์ซึ่งเป็นวรรณคดีไทย มาจัดทำเป็นเนื้อเรื่อง เกมนี้เล่นกันได้ สอง คนครับ มีการต่อสู้ของเกมที่น่าสนใจ มีการจัดทัพยกทัพกัน เรียกว่าสุดยอดของการวางแผนจริงๆครับ ถัดมาไม่พูดถึงก็ไม่ได้ครับ เพราะว่าเป็นเกมของรุ่นพี่ผมเองครับ จากโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย จังหวัดนครราชสีมาครับ ซึ่งก็คว้ารางวัลชนะเลิศในการแข่งขันโปรแกรมเพื่อความบันเทิง ในระดับนักเรียน ซึ่งเป็นเกม อาร์ พี จี สามมิติที่ชื่อว่าผลึกผนึกมารครับ เรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบครับ เพราะว่ามีการต่อสู้ในระบบ Turn Based นะครับ ที่ทำให้ผู้ใช้สามารถที่จะวางแผนในการใช้งาน skill เพื่อไปสู้กับ monster ที่มีความสามารถต่างๆ แตกต่างกันออกไปครับ ถัดมาบูธข้างๆครับ เป็นผลงานเกมจัดทัพนักรบสัตว์ของโรงเรียนระยองวิทยาคมครับ ซึ่งเป็นเกมแนววางแผนนะครับ มีทั้งการ์ดเกม เกมกระดาน Turn Based ไว้ด้วยกันครับ ผลัดกันรุกผลัดกันรับ เกมนี้เล่นได้ สอง คนผ่านระบบแลนครับ โดยแพ้ชนะจะขึ้นอยู่กับการทำลายปราสาทฝ่ายตรงข้าม และการทำลายคู่ต่อสู้ในสนามให้หมด ตัวเกมนั้นยกย่องเลยครับว่าทุกอย่างเป็น Open Source ครับ เพราะว่าใช้ Engine ในการพัฒนาเป็น Irix Engine นะครับ กราฟิกใช้ Blender และระบบ Network Game ใช้ RakNet ครับ และนอกเหนือจากนี้นะครับก็ยังมีเกมอื่นๆที่น่าสนใจนะครับอย่างเช่นเกม Dodgeball ผลงานนี้เป็นผลงานของโรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรีครับ เดินถัดมาอีกสักหน่อยครับก็จะเจออีกเกมเกมหนึ่งครับที่จะพาคุณผู้ชมเที่ยวทั่วทั้งเมืองเชียงใหม่กันเลยทีเดียวครับเพราะว่าเกมนี้ได้จำลองบรรยากาศของรถตุ๊กๆพาคุณผู้ชมเข้าสู่บรรยากาศนะครับของเมืองเชียงใหม่กับทีมผู้พัฒนาโรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่ครับตัวเกมใช้ Blender ในการพัฒนาร่วมกับ Python ทำออกมาเป็นเกมแนว ทรี ดี Racing เกมนี้ครับ กลับมาดูเกมของพี่ๆนิสิตนักศึกษากันต่อครับ เกมนี้ใช้ชื่อว่าวิ่งฟัดแวนณภูกระดึง แค่ชื่อก็เรียกยากเลยครับ เป็นผลงานของมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต คณะวิศวกรรมศาสตร์ คอมพิวเตอร์แอนิเมชันและเกม ซึ่งขอบอกว่าน่ารักจริงๆครับ เพราะว่าเป็นเกมนอกจากจะพาเราไปวิ่งกันในภูกระดึงแล้ว ตัวละครแต่ละตัวยังถูกออกแบบมาให้ตรงกับเอกลักษณ์ของแต่ละภาคด้วย ในเกมก็ล้วนออกแบบมาตามภาคต่างๆ จุดนี้เลยครับเรียกได้ว่าเรียกร้องความสนใจจากผมไปเต็มๆเลยเกมนี้
แลนนั้นไปโลดขอจักหน่อยแน่ ว้าเด็กใส่หัวได้นี่
เดินถัดมาก็มาเจอเกมแปลกๆอีกเกมหนึ่งครับ แน่นอนครับว่าเป็นของพี่ๆนิสิตนักศึกษาอีกแล้ว สำหรับเกมอารยธรรมเกมกลองมายา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีครับ เกมนี้เป็นเกมที่ใช้เว็บแคมในการจับตำแหน่งของเราครับ ให้เราได้ใช้ไม้กลองตีไปยังตำแหน่งที่มีลูกกลมๆนี้ตกลงมาครับ ถัดไปเราไปดูสื่อการเรียนรู้กันบ้างครับ นอกจากประเภทเกมแล้ว ยังมีส่วนในการแข่งขันประเภทนี้ด้วย ซึ่งมีหลายๆส่วนที่น่าสนใจครับ เช่นของโรงเรียนเซนต์ฟรังซิสซาเวียร์ที่ทำสื่อการเรียนรู้ภายใต้ชื่อนายเฉลิมท่องโลก โปรแกรมนี้จะช่วยในการเรียนการสอนเรื่องพฤติกรรมสัตว์ในรายวิชาชีววิทยาครับ จุดเด่นของโปรแกรมนี้อยู่ที่กราฟิกที่สวยงามครับ มีเกมฝึกความเข้าใจในเรื่องต่างๆ เรียกได้ว่าเรียกร้องความสนใจได้เป็นอย่างดีครับ อีกผลงานของโรงเรียนระยองวิทยาคมครับ กับผลงานโครงการบ้านพลังงานตัวอย่าง ที่ได้หยิบยกเรื่องของพลังงานต่างๆ มานำเสนอในรูปแบบของบ้านประหยัดพลังงาน ที่มีการใช้พลังงานทดแทนต่างๆ พร้อมกับความรู้ในเรื่องของพลังงาน ให้เรารู้จักการนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ด้วยครับ ใครที่ชอบเรื่องของหุ่นยนต์แล้วล่ะก็คงไม่พลาดโปรแกรมสื่อการเรียนรู้เกมนี้แน่นอนครับ สำหรับโปรแกรมภารกิจหวนคืนกลับสู่โลกครับ จากโรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมา ที่ทำสื่อการเรียนรู้เรื่องสภาวะโลกร้อนในรูปแบบของเกมหุ่นยนต์ ที่มีการปลดล็อกด่านต่างๆ เพื่อไปเรียนเนื้อหาในบทต่อๆไปด้วยครับ มาดูอีกสักประเภทหนึ่งครับที่น่าสนใจสำหรับโครงการกระดานอัจฉริยะจากโรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัยที่ได้นำ Wiimote ซึ่งเป็นอุปกรณ์ควบคุมของเครื่อง Nintendo Wii มาร่วมกับหลอดอินฟราเรดในการทำหน้าจอแบบทัชสกรีนและเขาก็คว้ารางวัลชนะเลิศในประเภทนี้ด้วย สุดยอดไหมเลยครับ ปิดท้ายบรรยากาศงานครับไปดูบทสัมภาษณ์ของแชมป์ในการแข่งขันระบบปฏิบัติการ Linux แห่งประเทศไทยครั้งที่ เก้า ครับว่าพวกเขารู้สึกกันยังไงกับการแข่งขัน และจะเปิดใจให้กับ Linux ยังไงไปฟังกันครับ
แล้วก็มีอะไรฝากคุณผู้ชมของเราบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับ
ชื่อไอซ์ครับได้รางวัลเอ่อ NLC ระดับประชาชนที่หนึ่งครับ ครั้งนี้ครั้งที่สองครับ ครั้งที่แล้วก็ได้ที่หนึ่งหลังจากนี้ก็คงไม่ลงแล้วล่ะ
มีแผนว่าไหมครับ
ชื่อวิชากรกมลพรวิจิตรนะครับ ชื่อเล่นชื่อชาเล่ อยู่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒปทุมวันนะครับ ก็ได้รางวัล NLC นะครับ ประเภทเซิร์ฟเวอร์ รางวัลที่สองนะครับที่แข่งขันกดไม่ทันนะครับ เกือบทุกข้อเลย ได้ประโยชน์นะครับ ก็ก็ใช้งานได้ดีครับ แล้วก็แล้วก็สามารถปรับแต่งได้เพราะว่าเป็น Open Source สามารถอยากทำอะไรเองก็ทำได้ถ้ามีความรู้ถึงระดับหนึ่ง
ชื่อไทยครับ บางสกุลยานนท์ครับ ได้รางวัลที่หนึ่ง Linux Server ครับ แข่งมาเออสี่ปีแล้วครับเอ่อครั้งนี้สนุกกว่าครับ มีการแข่งขันแบบหลากหลายดีครับ แล้วก็ชอบโดยเฉพาะตอนวันที่ไปเข้าค่ายกัน ห้า วันนะครับ
เป็นฝากอะไรให้กับคนที่ไม่เคยใช้ Linux แล้วมาหันมาใช้ Linux บ้าง
ก็ลองใช้นะครับ เดี๋ยวใช้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เทพเอง
ธนิกครับผมเอาโปรโมทกันเข้าไปโปรโมทกันเข้าไปครับโอ้โหมันจะดีครับ อร่อยดีครับ
เออแล้วมันแปล
เอออร่อยดีครับ โอ้โห
มันก็ไม่มีสาระเลยเว้ย ฝากฝาก
มนัสวินครับแข่งปีนี้ก็คงไม่เกินเลขหนึ่งนะครับ
ปีนี้ได้ที่เท่าไหร่ครับ ใช้ distro ปัจจุบันใช้ distro อะไรอยู่ครับ Linux
ก็ไม่เกิน Fedora ครับ กับ Ubuntu กลับมาเสร็จแล้วเครียดนั่งเล่น Spore เลยครับ
เราจะทำยังไงครับ ถ้าเกิดวินได้เป็นรมต ไอ ซี ที จะทำยังไงกับนโยบายของ Linux ระดับประเทศ
โอ้ผมไม่รู้ครับที่แน่ต้องเลิกบล็อกเว็บก่อนครับ Mac กับ Fedora ก็คล้ายๆกันนะครับ ลองเปลี่ยนเลิกใช้ Mac บ้างก็ได้แพง แล้วบริจาคให้ Mac ผมก็ได้เอาไม่ใช่
แม่ชื่อแอลนะคะ เป็นแม่ของวินที่ได้ที่หนึ่งค่ะ
เราเรามีการเตรียมตัวให้กับ บุตรของเรายังไงครับ
ก็ปกติเขาก็จะอยู่แบบทั้งวันหน้าจออยู่แล้ว ก็ส่วนใหญ่ก็ก็คือดูแลแค่อาหารการกินกับจัดเวลาให้เขา
เวลาที่ลูกอยู่หน้าจอนานๆเนี่ย ปกติแล้วจะผู้ปกครองจะค่อนข้างที่จะแอนตี้เลยว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องไม่ดีแน่นอน แล้วทำยังไงที่เราจะไว้วางใจลูกได้ขนาดนั้นนะครับว่าเขาไม่ทำอะไร
แม่ก็แอบดูเหมือนกันนะคะว่าเขาอยู่หน้าจอเขาทำอะไร แต่ว่าโดยทั่วไปวินก็พอเชื่อถือได้ว่าเขาคงไม่ไม่ได้นอกลู่นอกทาง
แล้วเราสนับสนุนมากแค่ไหนครับในเรื่องของการที่เขามีกิจกรรมนี้
พยายามกินกับนอนนะ <laughs> ให้ได้ตรงตามกำหนด
สุดท้ายครับว่าอยากจะฝากอะไรกับคนอื่นๆที่เป็นอาจจะเป็นผู้ปกครองของบุตรหลานที่อยากจะสนับสนุน
อ๋อ บางครั้ง ลูกเราอาจจะนั่งเฝ้าหน้าจอเหมือนกับสิงเข้าไปอยู่ในวิญญาณของ ซี พี ยู แล้วก็พยายามไปจิกออกมาบ้าง แต่ว่าถ้าเขาไปในในสิ่งที่เขาไปได้เป็นอาชีพได้พ่อแม่ก็ดีใจก็รู้สึกโล่งอกค่ะ
ก็เจอกันใหม่ครับบรรยากาศปีหน้าครั้งหน้าเจอกันครับ